พูดคุยได้เลยฮะ
พอดีว่ามันมีคือ ตอนนั้นน่ะ คือมีรู้จักเพื่อนอยู่คนหนึ่งเพื่อนสนิท สมัยก่อนรู้จักกันหลายปีแล้ววันหนึ่งเขาพาไปสำนักทรงเจ้า แล้วไม่ใช่ทรงเจ้าคล้ายๆทรงเช่าอ่ะมีฤาษีมีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเราก็เข้าไป เราไปแล้วเราก็คือไป คือเขาจะให้ทำหน้าทองทำอะไรแต่เราไปกราบเฉยๆเราไม่ได้ไปทำอะไรเลยนะแล้วทีนี้เราก็ไม่ได้ใช้บริการเขาเลยพอหลังจากนั้นไม่นาน ก็ ภรรยาเขาภรรยาเจ้าของสำนักเนี่ย เพื่อนเราเป็นคนแนะนำให้รู้จักใช่ไหม เขาก็มาขายของนะคะเขามาขายของขายพวก
ครับ
ผลิตภัณฑ์ลดความอ้วนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ซื้อไว้เพราะว่าเราเหมือนกับว่าเราช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อไว้แล้วก็ใช้ไปเรื่อยๆค่ะอาจารย์ แล้วพอทีนี้พอตอนหลัง เราย้ายบ้านใหม่ ไม่มันมีสองกรณีคือเราย้ายบ้านใหม่ปุ๊บ สามีเราก็ล้มป่วย เป็นมะเร็ง แล้วส่วนตัวเราดูแลสามีอยู่ อยู่เราก็ล้มป่วยเหมือนกันเป็นมะเร็งเหมือนกันอาจารย์ หนึ่งเราสงสัยว่าเกิดจากคือก่อนหน้านั้น เพื่อนเราโพสต์ที่เพจที่เฟซของเขาว่า เพื่อนเราไม่ช่วยไม่เชื่อหรืออะไรสักอย่างเขาโพสต์ว่าเพื่อนของเพื่อนเราเนี่ยไม่ช่วย ไม่เชื่อแล้วก็ไม่ช่วยอะไรก็ไม่ทราบแล้วก็โดนทำให้เจ็บ เนี่ยมันเป็นประโยคที่สะดุดมาตั้งนานแล้วแล้วก็เราก็ไม่นานเราก็กลายเป็นมะเร็งแล้วก่อนหน้านั้นเขาก็แนะนำบอกว่าเนี่ยมียาจีนอยู่ตัวหนึ่งนะ รักษามะเร็ง ทีนี้เราก็ไม่ได้เฉลียวใจว่ามันคืออะไร อ่ะทีนี้มันคือประเด็นสงสัยมากอาจารย์แต่ว่าตอนนี้เราเป็นไปแล้วแล้วเราก็กำลังรักษาอยู่สามีเราก็เป็นเหมือนกัน เนี่ยมันเกิดจาก เราก็เข้าใจนะอาจจะทำไว้ชาติที่แล้วกับเขาแล้วอีกอย่างกรณีหนึ่งเราย้ายเข้าบ้านหลังนี้หรือเปล่า ทำให้เราเจ็บป่วยล้มลงมาอะไรอย่างเงี้ย แต่ก่อนที่เราป่วยหนักอยู่ที่โรงพยาบาลพอเราใกล้จะหายแล้วก็ เห็นเจ้าที่ อะที่บ้านมารับ กระโดดลงมาจากสวรรค์เลยนะสององค์ บอกมารับกลับบ้านเนี่ยเราก็บอกว่างั้นก็คงไม่ใช่เจ้าที่แล้วล่ะ
<laughs> เล่าต่อเล่าหมดยังครับ
ก็คือประมาณว่า เออมันป่วยโดยกระทันหันที่เราไม่รู้ตัวไม่ทราบสาเหตุมาก่อน
ครับ
ค่ะแต่ว่าเกิดจากคุณไสย การกระทำอย่างนี้ให้แม่อาจารย์คือความเนี้ยคิดอยู่ในใจเพราะว่าอาจจะเป็นกรรมเก่าที่เราเคยทำไว้อะ
โอเคถ้าเราไปสำนักห้าสำนัก จะมีคำตอบห้าแบบ จะมีคำตอบ5แบบ มาผมก็มีคำตอบอีกแบบหนึ่ง <laughs> ถ้าไปหาหมอที่โรงพยาบาลเขาก็มีคำตอบเดียวกันนะครับคือถ้าไปหาหมอที่โรงพยาบาลก็จะมีคำตอบเดียวกันครับเพราะว่ามันจะวินิจฉัยโรคมาจากว่ามะเร็งของเธอเกิดมาจากอะไร นะครับถ้าไปหาแพทย์นะครับก็จะมีคำตอบเดียวเหมือนกันอาจจะต่างบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ว่าเชื่อว่าไม่ห่างกันมากนัก แต่ถ้าไปหาสำนักนะฮะก็จะมีคำตอบ ถ้า5สำนักก็ตอบ5สำนัก นะครับ
อาจารย์คะคือตอนแรกอะเราไม่ได้เป็นมะเร็งไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้ป่วย
<coughs> เอาทุกคนแล้วครับตอนแรกก็เป็นมะเร็งแล้วครับเดี๋ยวเขาเป็นทีหลังกันหมดแล้วครับ
ไม่ พอเราไปตามเพื่อนคนนี้ ไปตามเพื่อนเขาแล้วเขาแนะนำแล้วเหมือนกับว่า เขาไม่ได้ เราไม่ได้ใช้บริการเขาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับ เขาพยายามอะไรหรือเปล่าเราก็สงสัยอะว่า
โอเคครับอ้าวหยุดก่อน
ตรงเนี้ย
ดูครับนะฮะจิตศาสตร์ต้องมาดูที่จิตว่าจิตจะพูดเรื่องนี้อย่างไรนะครับว่าตัวเองเนี่ย เป็นอย่างไรนะครับทำไมเป็นแบบนี้นะฮะ ตอนนี้ที่แน่ๆก็คือหลงผิดเยอะแล้วครับนะที่ฟังเนี่ยครับ นะครับหลงผิดมากเลยครับกับ คำว่าหลงผิดนะฮะ
เพราะว่า
ฟังดีก่อนนะฮะ ถ้าหลงผิดนะครับก็จะ สับสนว่าอะไรกันแน่นี่คือหลงผิดถ้าลงถูกมันจะชัวร์ว่านี่อย่างนี้อย่างนี้ นี่แสดงเธอก็ยังไม่บทสรุปว่าอะไรถูกอะไรผิดยังหลงอยู่ นะครับ
เพราะว่าอะไรอาจารย์เพราะว่าหลังจากที่หนูป่วยครอบครัว
เอาสรุปเลยครับว่าเธอป่วยมาจากเจ้าสำนักนี้เป็นผู้กระทำถูกไหมฮะ
คือไม่แน่ใจค่ะ
อ้าวเอาไว้แน่ครับเอาชัวร์ครับ
แน่ใจเพราะว่า ค่ะไม่มั่นใจเพราะว่าหลังจากเราป่วยเนี่ย ปกติภรรยาเขาแล้วก็ เพื่อนคนนี้เขาจะส่งไลน์มาหาเรานะทุกวันพอหลังจากเราล้มปุ๊บเขาก็ไม่ติดต่อมาเลยค่ะอาจารย์นี่คือข้อสงสัยค่ะ
สรุปว่าเธอคิดว่าที่เธอเป็นมะเร็งมาจากสำนักนั้นถูกไหมครับ
ก็คืออาจจะส่วนหนึ่งแต่ว่าส่วนหนึ่งก็คือร่างกายเราก็มีเชื้อมะเร็งอยู่แล้ว
อันนี้ใช่เลยครับทุกคนมีเรื่องเชื้อมะเร็งหมดแหละ
ใช่แต่ว่ามันทำให้เรา
มันจะก่อตัวมาเมื่อไหร่
ค่ะเลวร้ายลงไปขนาดนี้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันเร็วมากอยู่ๆเราก็หายใจไม่ออกแล้วก็เข้าโรงพยาบาลเลยอย่างเงี้ยอาจารย์
โอเคครับลองดูครับฉากนี้ ผมจะไม่ตอบแบบที่เธออยากให้ตอบนะลองฟังดีๆผมจะไม่ได้ตอบตามที่เธออยากให้ตอบขอโทษด้วยก่อนนะ และผมก็ไม่ได้ คิดว่าตอบตามหมอเพราะผมไม่รู้ ต้องไปถามหมอด้วยฮะแพทย์ว่าไงฮะถามอาการแพทย์ตอบว่าเธอเป็นมะเร็งเพราะอะไรครับแพทย์เอาแพทย์ก่อน
ก็คุณหมอก็บอกว่าเราเป็นมาเป็นเยอะอะค่ะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้บอกสาเหตุว่าเราเป็นมานานอะไรอย่างเงี้ยก็คงสะ
โอเคนะ ดูครับว่ามันโยงกับปัจจุบันชาติอย่างไรในเคสนี้ครับ นะ เธออย่าโกรธผมนะผมกำลังจะเคลียร์จิตมันจะดีตรงที่ว่าจิตมันโล่งและมันจะตื่นรู้และไม่ต้องไปโทษใครอ่ะเอาสุดท้ายตรงนี้ครับ
หนูก็พยายามอย่างนั้นนะอาจารย์พยายามนะ
แล้วตัวเธอผ่านฮะแต่ตัวจิตเธอไม่ผ่านฮะตัวจิตภายในนั้นครับลองดูครับกรรมตัวนี้เกิดมาจากนะครับ ความไม่รู้ แล้วไปโทษผู้อื่น ฟังดีๆนะครับอย่าเพิ่งรีบที่จะสรุปนะครับลองดูครับ จริงไม่จริงอยู่ที่จิตตื่นรู้และโล่งสบายและเข้าสมาธิ นะครับและมะเร็งนี้นะครับถ้าไม่ใช่เป็นระยะสุดท้ายอาจจะประคองไว้ได้ยาวนานก็ได้ สมรู้ร่วมคิดนะฮะเหมาเอาว่าผู้อื่นทำไม่ดีกับเรา ผมพูดถึงจิตข้างในนะไม่ได้พูดถึงเธอเธอหลับตาเลยนะครับเพราะจิตจะออกมาคุยกับผมไม่ได้จิตตรงเนี้ยมาคุยดูว่ามันจะยอมรับหรือมันจะอธิบายอะไรลองดูข้างในครับ มันจะอึกอักอึกอักและมันจะปวดหัว และมันก็จะมีคลื่นพลังงานภายในนะฮะมันจุกที่อกและค่อยๆมาที่คอเดี๋ยวค่อยดูครับ เพราะมันทำผิดพลาดประเด็นที่ว่าสมรู้ร่วมคิดกับคนรักโทษผู้อื่นว่าทำให้ตัวเองทุกข์ สมรู้ร่วมคิด ว่าผู้อื่น ทำให้เราทุกข์ นะครับ อ้างว่าผู้อื่นทำให้เราป่วยไข้ สมรู้ร่วมคิด ไปอ้างเหตุเพื่อบิดเบียนความจริงว่าตัวเองไม่ได้ทำให้ใครป่วยไข้ มีหลายมิตินะครับ คนอื่นมาหาเราเราให้เขาทานสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เราผลิตอาหารที่ไม่ดีในชาติหนึ่ง พอเขาป่วยไข้เราก็อ้างว่าไม่ได้เกิดจากเรา สมรู้ร่วมคิดกันคบคิดปิดกั้นไม่ยอมรับความจริงเพื่อแก้ปัญหาให้ผู้อื่นที่เราทำให้เขาป่วยไข้ มีหลายประเด็นแล้วครับตรงนี้ครับ ดูว่าจิตของเธอมีการเคลื่อนอย่างไรหลังจากอธิบายกรรมนี้ออกไป เห็นนิ่งๆครับ
คำแรกที่อาจารย์พูดก็จะร้องไห้
เห็นไหมครับเริ่มมาแล้วฮะปล่อยให้มันแสดงเลยครับ เธอคงไม่ร้องไห้กับใครง่ายๆแล้วครับต่อหน้าผมแบบนี้ผมก็ไม่รู้จักเธอเขาร้องไห้แล้ว สำนึกรู้สึกแล้วว่า
ของอาจารย์นะมันใช่
มันใช่มันบอกแล้วมันใช่เห็นไหมครับ ให้มันยอมรับก่อนนะครับไม่เกี่ยวกับเธอให้เธอเป็นผู้ เป็นธาตุขันธ์ให้เขาแสดงผ่านเธอหน่อยไอ้จิตตัวนั้น ปล่อยเลยครับเห็นไหมครับ
ขอโทษนะ
ขอโทษเลยขอโทษเลย
ขอโทษจริงๆ
เห็นไหมครับดูว่าจิตมันทำงานเองได้นะจิตมันทำงานได้จิตมันทำงานเองได้
ขอโทษ
จิตเก่าเป็นผู้ผิดสมรู้ร่วมคิด นะครับ แอบอ้าง นะฮะลงโทษผู้อื่น ฉันเข้าใจแล้วฉันจะไม่สมรู้ร่วมคิดเพื่อโทษผู้อื่นอ้างผู้อื่นอีกแล้ว ชาตินี้เรา จะต้องมาจอยกับความทุกข์นั้น และจิตเราเมื่อมีความทุกข์คือป่วยไข้ก็ไปโทษว่าผู้อื่นเป็นผู้ทำผิดต่อเรา นะครับ ฉันเข้าถึงความจริงว่าฉันป่วยไข้เพราะเหตุนะฮะของร่างกายสุขภาพฉันควรเข้าถึงและปรึกษาหมอแพทย์ไม่โทษแอบอ้าง ว่าร่างทรงหรือสำนักนั้นสำนักนี้เป็นผู้ทำให้เราป่วยโรคมะเร็ง ไม่ใช่ครับดูเลยครับ ถ้าจิตตื่นรู้เมื่อไรครับเราไม่สร้างบาปกรรมอีก เราต่างหากที่ต้องขอโทษเจ้าสำนักนั้นเพราะเขาไม่ได้ทำให้เราป่วยไข้ สำนึกรู้สึกเลยครับเดี๋ยวจะได้เข้าสู่สถานปฏิบัติธรรม นะครับแล้วจิตเธอก็จะสามารถ นะหลุดพ้นและโอกาสหายป่วยได้นะครับ เกิดมาชาตินี้ครับเราจะต้องไปโมเมหรือผู้อื่นโมเมกับเราว่าเราเป็นคนไม่ถูกต้องทำให้เขาเกิดความทุกข์ทางกายก็ได้ทางใจก็ได้ ดูตลอดย้อนมาตั้งแต่เกิดเลยครับว่าครอบครัวของเธอและ แฟนนั้นมักจะถูกโยนเรื่องแอบอ้างลงโทษทั้งที่พวกเราไม่ได้ผิด เห็นไหมครับไปดูเลยครับมีหลายเรื่องครับในชาตินี้ และตอนนี้เธอโดนเข้าแล้วครับแสดงโชว์เหตุการณ์เดิมครับโทษว่าเขาทำให้เราป่วยมะเร็งทั้งที่เขาไม่มีอำนาจขนาดนั้น นะฮะ ผู้เป็นเจ้าร่างทรงเจ้าสำนักปรารถนาให้มนุษย์พ้นจากความทุกข์ไม่ได้ใส่ให้เธอเป็นมะเร็ง การอธิบายแบบนี้ช่วยคนชำระกิเลสไม่ได้โยนพลังงานลบให้คุณผู้ชม คุณผู้ชมที่ชมอยู่อย่าคิดว่าอาจารย์โยนพลังงานลบให้นะครับอาจารย์กำลังเคลียร์พลังงานลบให้บริสุทธิ์นะครับเห็นไหม ดูเลยครับ เพราะฉะนั้นเราเป็นใครก็ตามอย่าโทษผู้อื่นว่าผู้อื่นทำร้ายเรา หรือเราไปทำร้ายผู้อื่นแล้วอ้างว่าไม่ได้ทำ เราต้องยอมรับความจริงถ้าเราทำคือเราเป็นผู้ทำจริงๆแล้วไม่ควรเบียดเบียนผู้อื่นและไม่ควรทำ ถ้าไปทำก็ต้องยอมรับว่าทำแล้วจะทำทำไมก็ไม่ทำดีกว่า อยู่แค่นี้ครับมันวนอยู่ตรงนี้ครับทั้งเราเป็นผู้ถูกกระทำหรือเราทำร้ายคนอื่น เราโทษคนอื่นหรือเราทำจริงแต่เรากลับไปบอกว่าเราไม่ได้ทำ กับโทษสำนักโน้นสำนักนี้อีกว่าเขาทำจิตจะยอมรับแล้วเห็นการโล่งเกิดขึ้นจากความจริงนี้ด้วยความรวดเร็ว และเธออาจจะหายจากมะเร็งทั้งสองคนก็ได้ เพราะโรคมะเร็งเห็นหายกันเยอะแยะ ลองดูครับไม่เข้าข้าง เราไปเห็นจิตมันเป็นผู้ตอบขึ้นมาเองว่าประโยคแรกนั่นแหละที่ใช่ฉันสะเทือนใจและร้องไห้แล้ว ถ้าเธอร้องไห้เข้าใจแล้วจิตภายในนั้นนะฮะได้รับการปลดปล่อยแล้ว ถ้ารับ
ดีขึ้นค่ะอาจารย์
ฮะ
รู้สึกดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นครับมันต้องยิ้มเดี๋ยวคอยดูดิครับมันยิ้ม มันจับบอกว่าฉันผิดไปแล้วฉันจะไม่โทษใครอีกแล้ว นะฉันจะไม่หาเรื่องนะโทษใครแบบมั่วๆอีกแล้วพอถามแบบสงสัยว่าคาดการว่าตรงนั้นแน่เหตุนั้นนี่แน่ไม่แน่สักแน่หนึ่งครับไม่แน่สักอย่างหนึ่งเลย กลับมาทำความใจนะครับจบ
ใช่ ใช่ค่ะ
คลายครับ รู้สึกไงตอนเนี้ย
เบาลงค่ะอาจารย์เบาเลยอ่ะ
เบาเลยนะไปขอโทษพวกเขาเสียเขาไม่ได้ทำร้ายเธอหรอกเขาไม่มีคุณภาพขนาดทำให้เธอเป็นมะเร็งหรอก
ข้าง เบาค่ะ
นอกจากเธอไปกินของที่มันก่อตัวเป็นมะเร็ง นะครับพวกของทอดของมันหรือพวกที่นะฮะเป็น ไหม้พวกนะย่างแล้วไหม้แล้วไปกินพวกสารบอเร็กนู่นนี่นั่นนะครับ หรือไม่ก็เรามีเชื้อมะเร็งนะครับที่เป็นลักษณะที่มันชัดขึ้นมาแล้วเราไปกระตุ้นมันจนเป็นมะเร็ง และเราไปดูเลยเธอสองคนไปกินในที่คล้ายๆกันจึงป่วยมะเร็งเหมือนกัน นะกรรมมันเป็นเผ่าพันธุ์มาจิ๊กซอว์มา ผสมโรงกันอย่าจับมือกันโทษคนอื่นอีกเลยต่อไปนี้ จับมือกันทำความเข้าใจว่าเพราะอะไรและแก้ที่ตรงนั้นอย่าไปแก้ที่ชาวบ้าน เจ้าสำนักร่างทรงเขามีอานุภาพพอแล้วครับที่จะไม่เป็นมะเร็งไม่มีทาง จบ ดูความโล่งเลยครับสบายเลยครับโล่งเลย
โล่ง
คลายคลายสบายโล่งเข้าสมาธิ ลองดูครับบุญใดก็ตามที่เธอทำมาขอในบ้านแห่งบุญนั้นบุญนั้นในชาติใดก็ตามจงไปส่งพลังให้เชื้อโรคในตัวเธอจงคลี่คลายและดีขึ้น สังเกตดีครับตรงที่เป็นมะเร็งจะร้อนๆนะครับเดี๋ยวคอยดูครับ เอาพลังบุญนี่แหละครับไปรักษา ลองดูครับและฉันไม่โทษใครอีกแล้ว เป็นไปได้เคสนี้ครับอาจจะเป็นวิทยาทานแบบนี้ส่งผลให้เธอได้มีทางออกและรักษาได้
ขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
รู้สึกยังไงตอนนี้
รู้สึกว่าเบาหรือเย็นแล้วก็สิ่งที่อยู่ข้างในมันรู้สึก ว่ามันสบายค่ะอาจารย์
ยินดีด้วยยินดีด้วยโอเคนะอนุโมทนากับการตื่นรู้ในครั้งนี้ของเธอด้วยขอโทษเจ้าสำนักเหล่านั้นด้วยที่เราไปเข้าใจผิดนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างมีปัจจัยให้เราต้องคิดลบอย่างนั้นจนได้เราไม่คิดลบอย่างนั้นอีกแล้วจบแล้วสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะค่ะสาธุค่ะอาจารย์ขอบคุณ
ครับ ครับสวัสดีครับ เห็นไหมครับว่าจิตศาสตร์พาคนออกไปจากปัจจัยภายนอกเข้าสู่ความจริงภายในในจิตที่จะแก้ไขให้ได้วันนี้นะครับขอบคุณอนุโมทนากับทุกท่านครับขอบคุณที่ช่วยกันแชร์นะครับเดี๋ยวมีโอกาสในโอกาสหน้าได้มาคุยกันใหม่ครับเรามาปฏิบัติแนวนี้เพื่อลบล้างจิต จิตหลุดจิตคลายและดีขึ้นทุกเคสแน่นอนครับสวัสดีครับ